ฟังดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคมนะคะ ได้แก่ราศีมีนค่ะสำหรับใครที่มีวันเกิดระหว่าง 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือใครที่มีลัคนาเวลาเกิดตรงกับราศีมีนนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ ในช่วงของเดือนมีนานี้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้คำพูดอย่างนี้ก่อน เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องแบบ ความรู้สึกของชาวราศีมีนอาจจะไม่ค่อยพอใจ แต่ในช่วงแรกๆนะคะเขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีค่ะ ในอนาคตจะดีแน่นอน แต่ว่ามันเป็นช่วงของการปรับตัว โดยเฉพาะของใครที่มีงานทำอยู่ก็มันก็มีโอกาสที่จะตกงานนะคะ หรือลาออกจากงานด้วย ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ในช่วงของสัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 ก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จากที่เคยมีงานทำนะคะ ก็อาจจะต้องมีเหตุให้ต้องมีการพลัดพรากหรือโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะ มีการเปลี่ยนที่ทางทำมาหากินรวมถึงที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ หรือเบาๆก็ได้แค่ย้ายแผนกอะค่ะ ย้ายแผนกย้ายบริษัทแต่ยังอยู่ในสายงานเดิมก็ได้ แต่เป็นการเดินทางเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชาวราศีมีนไม่ค่อยอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนลักษณะคือไม่อยากที่จะเดินทางหรือไม่อยากที่จะห่างไกลจากคนในครอบครัว เพราะว่าตัวคุณเองจะมีภาระนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าได้เดินทางไกลหรือมีเหตุที่ต้องโยกย้ายเนี่ยคุณยังมีการดูแลของคนในครอบครัวอยู่ หรือว่าคุณต้องดูแลนะคะ คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีภรรยารวมถึงคนเจ็บป่วยในครอบครัวด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าชาวราศีมีนช่วงนี้เหนื่อยค่ะนะคะ คุณพยายามที่จะประคับประคองกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายสำมะโนครัวนะคะ ย้ายบ้านย้ายออฟฟิศนะคะ หรือว่าถูกเวนคืนได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ทำมาหากินเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือไม่ดวงสูญเสียกับเรื่องของที่อยู่ที่ทำมาหากินนั่นเอง หรือเกี่ยวกับเรื่องของงานอาจจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการ แยกทางนะคะ หรือว่าถ้ายิ่งมีหุ้นส่วนอยู่ปัญหาเก่าๆจะย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกลำบากใจ หรือรู้สึกทุกข์ใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน จะเจอปัญหาเข้ามาหลายๆด้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นแค่ช่วงของครึ่งเดือนแรกเท่านั้น หลังจากครึ่งเดือนหลังแล้ว ชาวราศีเมนก็จะกลับมาที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ปัญหามันจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือน สำหรับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของสวยของงาม เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือเรื่องของการค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริม เกี่ยวกับเรื่องของพืชผักสวนครัว เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนระยะยาวดีนะคะ ระยะยาวดีซื้อมาขายไปดีค่ะ แต่ว่ารายได้กับรายรับเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วถ้ามีรายได้เข้ามา ชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายหมดไปกับเรื่องของการซ่อมรถเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยและการเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหมดไปเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวด้วย บางคนจะต้องดูแลคนป่วยที่บ้าน หรือคนที่บ้านมีโอกาสที่เจ็บป่วย หรือต้องเดินทางพาคนที่บ้านแล้วรวมถึงตัวเองเนี่ย ไปเขาเรียกว่าไปรักษาพยาบาลนะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะ คือพวกนี้จะต้องเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการเดินทางตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่รอข่าวดีนะคะ ก็จะรับข่าวดีที่รอคอยนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย มันก็จะมีอะไรที่เข้ามาทำให้เราฮีลใจได้นะคะ อาจจะได้กำลังใจมาจากคนในครอบครัวและลูกหลานบริวารก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าการเดินทางของคุณจะเป็นการเดินทางที่ เราไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าใช้ความอดทนเพราะว่า คุณมีความรับผิดชอบสูงค่ะ เพราะว่าคุณเป็นดวงที่ต้องเสียสละให้กับคนในครอบครัว มันเหมือนว่าแม้กระทั่งชาวราศีมีนป่วยเนี่ยก็ยังต้องทำงานนะคะ เพราะว่าคุณเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างและ คนในครอบครัวอาจจะต้องเหนื่อยแต่ก็สู้นะคะ เหนื่อยช่วงนี้แต่ว่าสบายตอนท้ายแน่นอนนะคะ ต่อมาจ้านะคะ มาดูเกี่ยวเรื่องของเงินจะหมดไปกับเรื่องของการซ่อมแซมยวดยานพาหนะแล้วก็ตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้อยู่ในสภาพของ ในสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ บางคนก็จะมีเหตุได้ซ่อมเกี่ยวเรื่องของเหลวนะคะ เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของแอร์รถยนต์แอร์บ้าน ซ่อมเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำนะคะ แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วอะนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ และตำแหน่งบ้านออฟฟิศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีดวงเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถและเรื่องบ้านและออฟฟิศนั่นเองค่ะ มาดูเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะ ย้ำอีกเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาวราศีมีนไม่สบายใจ แต่การเงินของคุณยังสามารถที่จะ ผันเงินได้หมุนเงินได้รอดค่ะคุณขาแต่ว่าต้องระวังรอยรั่วของทางการเงินด้วยนะคะ สำหรับของความรักค่ะ ความรักถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนที่มีคู่อยู่ช่วงนี้คนรักก็เครียดนะคะ หรือมีเรื่องที่แบบกังวลนะคะ คนรักจะกังวลกับเรื่องคุณอาจจะกังวลกับเรื่องสุขภาพ หรือตัวคุณเองก็จะไปกังวลกับเรื่องของคนรัก ถ้าพูดถึงเกี่ยวเรื่องของความไว้วางใจกันนะคะ จะมีบ้างคนรักของคุณจะเป็นขี้กังวลแล้วก็ มันเหมือนกับประมาณว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณโดยเฉพาะความรักของใครที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ห่างกันด้วยที่การทำงานหรือว่าอยู่ไกลกัน หรือไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเนี้ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการหึงหวง หรือการระแวงเกิดขึ้นสำหรับเรื่องความรักของคุณนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนโสดจะพบรักในระหว่างของการเดินทาง จะมีคนบอกรักคุณนะคะ จะเป็นรักที่จะอ่อนวัยต่างวัยได้หมดเลย แต่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่อยากที่จะสร้างปัญหาช่วงนี้คุณก็พยายามที่จะ ไม่อยากหาปัญหาเพิ่มหรือสร้างปัญหาเพิ่มสำหรับใครที่มีครอบครัวนะคะ เพราะความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวทุกวันนี้ก็คุยกันน้อยลงอยู่แล้วสำหรับใครที่รอคนรักเก่ากลับคืนมาหมอพิมจะบอกว่าถ้าพ้นจากช่วงเดือนนี้ไปแล้วหมอพิมคิดว่าต่างคนต่างไปนะคะ ต่างคนต่างเงียบหรือว่าต่างคนต่างที่จะไปใช้ชีวิตโลกส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ เอาละค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าอยากจะ หมายถึงว่าหาคนมาดามใจหรือว่าตอบโจทย์เรื่องของความรักหมอพิมพ์มองว่าถ้าเกิดเข้ามาก็อาจจะปรับตัวเข้ากับคนในครอบครัวคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นความรักของคุณก็อาจจะยังไม่สมหวังในช่วงของเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ มาดูวันที่ดีค่ะของชาวราศีมีน วันที่ดีของคุณคืออาทิตย์จันทร์อังคาร อาทิตย์จันทร์อังคารและ พฤหัส อาทิตย์จันทร์อังคารและวันศุกร์และเสาร์ค่ะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะ การเดินทางก็ระวังป่วย บางคนยังหายไม่ดีเลยนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องสุขภาพของความดันช่วงเส้นเอ็นขาเข่ามีปัญหารวมถึงแบบเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ด้วย นะคะ โรคผิวหนังก็มีเรื่องฝ้ากระอะไรพวกนี้ก็มีนะคะ ต่อมาค่ะหรือว่าเขาเรียกว่าโรคเก่ากำเริบ ช่วงนี้ถ้าชาวราศีมีนรู้สึกไม่สบายใจแนะนำว่าให้ปล่อยวางกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆแล้วก็พยายามไปหาสถานที่ที่มันฮีลใจสบายใจอาจจะเป็นการพักผ่อนสถานที่ใกล้น้ำนะคะ เอาธรรมชาตินะคะมาเป็นบำบัดหรือแสวงหาเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องบุญก็ได้ เน้นให้การเดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำหรือจะเป็นการเดินทางไปช่วงของทิศใต้ได้ตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้นะคะเกี่ยวเรื่องของสถานที่น้ำเพื่อเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิของคุณนะคะเพื่อเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วกลับมาค่อยมาลุยงานต่อนะคะสร้างงานต่อนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้พักผ่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนนี่ ปล่อยวางไม่ได้นะคะเป็นปัญหาที่แบบมันคิดไม่ตกอ่ะเพราะว่าแล้วยิ่งคิดคุณยิ่งเครียดนะคะชาวราศีมีนเนี่ยเพราะว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟและอ่อนไหวอยู่แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบแบบคุณจะปล่อยวางได้ยากมากกว่าคนอื่นซะด้วยซ้ำสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สำหรับใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดเนี่ยนะคะถ้าคุณเลื่อนมาแล้วอาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเลื่อนไม่ได้แล้วมันจะยื้อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเร่งรีบรู้เร็วและรักษาเร็วสำหรับใครที่เจ็บป่วยมีอาการเจ็บป่วยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการ ผ่าตัดเสริมความงามผ่าตัดเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าใครป่วยอยู่แล้วผ่าตัดมาแล้วร่างกายจะค่อยแข็งแรงแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ได้ดีแบบปุบปับทันใดนะจะค่อยๆร่างกายจะค่อยๆฟื้นตัวเร็วมากขึ้นนะคะปัญหาทุกอย่างของชาวราศีกุมคุณจะเริ่มสบายใจได้ในสัปดาห์ที่3และสัปดาห์ที่4เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยว่าสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เหมาะเกี่ยวเรื่องของการเดินทางค่ะนะคะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ยบางคนอาจจะได้ข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของการเดินทางการได้รับข่าวเรื่องการสูญเสียของคนในเครือญาติและครอบครัวนะคะก็อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวเรื่องของไปเยี่ยม คนป่วยด้วยนะคะหรือมีงานสีเทาเข้ามานะคะ เอาละค่ะเสริมดวงนะคะคุณขานะคะหมอพิมพ์แนะนำเลยค่ะว่าให้เสียสละกำลังทรัพย์ที่คุณมีอยู่ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพหรือเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟแสงสว่างนะคะตามสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือสถานที่ที่เกี่ยวเรื่องสังคมสงเคราะห์อะไรได้หมดเลยค่ะลองทำดูนะคะค่าน้ำค่าไฟ นะคะ หรือชำระหนี้สงฆ์หรือถ้ามีโอกาสแนะนำว่าให้ไปปฏิบัติธรรมบ้าง ถือศีล8บ้างนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาของเรานะคะ เพื่อความสบายใจเขาเรียกว่าไปลดละเลิกนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะสำหรับการเงินช่วงนี้ประคับประคองค่ะ บางคนก็มีเงินอยู่ต้องการที่จะลงทุน แต่มองว่าการลงทุนน่าจะเป็นการลงทุนช่วงปลายเดือนถึงจะดีมากกว่าต้นสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงทุนช่วงสัปดาห์เนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียหรือมีโอกาสขาดทุนมากกว่าได้กำไรนะคะ สีเสริมดวงเลยจ้านะคะ สีเสริมดวงของคุณก็จะเป็นเขียวส้มค่ะ เป็นชมพูฟ้าได้นะคะ สีเหลืองได้ สีทองได้นะคะ ฟ้าน้ำเงินได้ค่ะ ปัญหาทุกอย่างนะคะจะได้รับการแก้ไขเพียงแต่ว่าเราหาสาเหตุเจอเท่านั้นเอง จะมีคนมาช่วยเหลือทำให้คุณได้ เขาเรียกว่าปลดปล่อยปัญหาของคุณให้ถูกจุด หรือว่าจะมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดทำให้คุณมีความสบายใจมากขึ้น นั่นแหละค่ะ มาดูเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะนะคะ การเสี่ยงโชคเกี่ยวเรื่องของอายุคนเจ็บคนจากไปนะคะ และเลขที่บ้านโดยเฉพาะบ้านใครที่ มีเกี่ยวเรื่องของบูชานะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของนางไม้นางตะเคียนหรือเสาตกน้ำมันหรือมีจอมปลวกขึ้นบ้าน ลองซื้อบ้านเลขที่ดูและเบอร์โทรศัพท์ตัวกลางนะคะ เลขหน้าไพ่ก็จะเป็นเลขนะคะ 2992 นะคะ 14 12 13 และ 17 ค่ะ และ 6446 ค่ะ นะคะและทิศที่ดีอีกทิศนึงก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ หรือทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นี่คือทิศที่ส่งเสริมดวงของชาวราศีมีน สุขภาพค่ะ ความดันพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ โรคเก่ากำเริบหรือโรคเรื้อรังรักษาไม่หายนะคะ ความดันสูงความดันต่ำได้หมดเลยหรือโรคเบาหวาน หรือบางคนจะเป็นโรคที่มาจากพันธุกรรมก็ได้นะคะ หรือบางทีก็กรดไหลย้อนภูมิแพ้ค่ะ นะคะ ก็กินยาปรับยานะคะ รักษาธาตุทั้ง4นะคะให้ดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวราศีมีนที่หมอพิมพ์มองเห็นนะคะ ธาตุดินมีไหมธาตุดินก็มี แต่มองว่าจะเป็นปัญหานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของธาตุลมนะคะธาตุลมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลมแก๊สกดในกระเพาะนะคะ เอาละค่ะ นี่คือดวงชะตานะคะโดยรวมของชาวราศีมีนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ